สวัสดีครับชาว Seven Knights ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Acid Aqua ครับก็ในวันนี้นะครับเราจะไปลง arena กันด้วยทีมของลิโป้นั่นเองทำไมถึงเป็นทีมของลิโป้นะครับเพราะว่า Guild War อาทิตย์นี้เขาแบนลินบัตทูรี่แล้วก็เทลมิสนะครับก็เลยจะมาทดลองทีมลิโป้สักหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เป็น damage นะครับจะเป็นคลายเลยนะครับตัวหลักเลย2 speed 2โต้นะครับแล้วก็แหวนลดเลือด 1,000 นะครับ gem ก็จะเป็น speed จุดอ่อนต้านสถานะนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนกับคลายทั่วไปเลยนะครับ limit break ก็ต้านช็อตต้านมืนต้าน dead นะครับโอเคง่ายๆเลยคาย ลิโป้ฮะ2 speed นะครับแล้วก็2โต้รองนะครับเป็นตัว
สร้างเอง
สำรองในการโต้แทนคายนะครับเผื่อบางทีโดน skill 4เป้าจะได้โต้ได้นะครับ ประดับเป็น จุดอ่อน heal นะครับผมถอดของรินมาใส่นะครับแล้วก็ gem เป็น speed ต้าน cooldown แล้วก็ต้านสถานะนะครับเป็นตัวต้าน cooldown 1ตัวในทีมนะครับเพราะว่าซินวัสต้ายังเยอะอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ potential เหมือนกันคือสต้านช็อตต้านมึนแล้วก็ต้าน dead นะครับ โพเป็นตัวฝัง stack combo กับลิโป้อีกตัวหนึ่งนะครับก็
ไม่ต้องห่วง เจ๊จะจัดให้ชุดใหญ่เลย
2 speed 2เลือดนะครับ ประดับเป็น Void Turn นะครับทะลุ cap เลือดนะครับ แล้วก็ gem เป็น speed จุดอ่อนต้านสถานะPotential ก็เหมือนกัน
ไม่ต้องห่วง
ต้านช็อตต้านมึนแล้วก็อันนี้ใส่เป็นต้านใบไว้เผื่อ
เจ๊จะจัดให้ชุดใหญ่เลย
เจอเมลคีนะครับเพราะว่าไม่มีตัวต้านใบเลยในทีมนะแล้วทีมนี้ไม่มี skill ล้างสถานะด้วยนะครับ เมลคีนี้ใส่มา
ช่างเป็นผลที่น่าพอใจจริง
แบก speed เฉยๆนะครับจริงๆอยากใส่เป็น S แต่ว่าของมันน้อยไปแล้ว speed มันจะต่ำเกินไปนะครับตอนนี้ก็ไม่ top แล้วนะ ก็2 speed 2เลือด ไวครั้งทะลุ cap เลือดนะครับธรรมดาเลย ประดับเป็นไอ้ gem เป็น gem speed เล่นเกณฑ์ awake แล้วก็ลด buff เป็นครั้งหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดมันออก skill ก่อนมันจะได้ถลุงเกราะหนักๆไปเลยนะครับหรือ skill awake จะได้เพิ่มถลุงเกราะหนักๆไปเลยนะครับ potential เป็นเพิ่ม critical damage นะครับอันนี้มาค่าทีมถึก เพิ่มสถานะนะครับเพราะว่าคนไม่ค่อยกันใบแล้ว แล้วก็ เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูประเภทเวทก็คืออันนี้มาเพื่อฆ่าเคลมิสโดยเฉพาะนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวแบกเฉยๆนะครับก็คือ
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
ใส่มาเพื่อให้ลิโป้เนี่ยมันยังมีเพื่อนยืนอยู่นะเพราะว่าโคเนี่ยน่าจะตายศพแรกอยู่แล้วนะครับคายกับเมลคีนี้แล้วแต่ว่าจังหวะซวยขนาดไหนคายถ้าเกิดไม่ออก skill เลยก็ตายเร็ว เมลคีถ้าเกิดโดนเร่ง turn รัวๆก็ตายเร็วนะครับหรือถ้าเจอทาราก็จะตายเร็วนะก็วัดดวงไปก็เลยเอาพารานอสเนี่ย มาเป็นตัวแมลงสาบ
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
แบก เกาะของลิโป้เอาไว้สักหน่อยนะครับเป็น2 critical นะผมคิดว่าผมไม่น่าต้องพะวงเรื่องทาราเท่าไหร่นะครับก็เลยใส่ critical เหมือนเดิมเหมือนสมัยแรกนะครับแล้วก็เป็น2บล็อกนะครับ ประดับเป็น Void Shield 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ heal นะครับ gem เป็นลด cooldown ดูดเลือด แล้วก็ต้านสถานะนะครับ Potential เป็นต้านช็อตต้านมึนต้าน dead นะครับ ปกติเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ สัตว์เลี้ยงเป็นแจโอ นะ แล้วก็ passive เป็น passive speed นะครับ passive speed กายภาพนะ มีอันนี้ลด critical damage ผมไม่ลด ผมลดบล็อกแทน เพราะว่าผมกะว่าน่าจะเจอทีมถึกเยอะกว่านะครับ ก็เลยเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุป้องกัน ธาตุดินนะครับธาตุแสงนะครับ โอเค เราไปลองลุยกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะ fail หน่อยนะ เพราะว่าผมจัดมาเผื่อลง Guild War นะครับ มา test ทีม มันจะถ้าใน Guild War มันจะไม่เจอพวกรินนะครับ แต่ตอนนี้จะเจอรินกับเคลมิสอยู่ ก็อาจจะยากๆหน่อย แต่ก็ลองดู เพราะเมื่อกี้ลอง test มาก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนิดหน่อยนะ
อลังเวอร์
โอเค ขออภัยครับเมื่อกี้ลายเด้ง <laughs> ลืมปิด โอเค อันนี้ก็เจอทีมถึกนะครับ เป็นตามแผนที่คิดไว้นะ ว่าจะเจอทีมถึก เรามีต้าน stun แล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยกลัว stun เท่าไหร่นะ เมลคี จริงๆอยากให้เมลคีออก skill บนมากกว่านะ ถ้าจะออก skill ทั้งทีเนี่ย จะได้ฆ่าเคลมิสได้ เคลมิสเปิด gauge ละ
ที่ยังมีฉัน พวกเธอจะต้องฟื้นกลับคืนมา
โอเค คายนี่แรงมากนะครับ ยืนหลังหนึ่ง แต่ว่าไม่มีตั้งสะท้อนเนี่ยจะแพ้ได้เหมือนกันนะ ตอนที่ test อยู่ก็มีแพ้ทีมเจฟครั้งหนึ่ง อาจจะสงสัยหน่อยนะครับ ว่าทำไมผมไม่ลงคลิปของคาม arena ของคาม่านะ เพราะว่า จริงๆผมก็พยายามจะลองลงแล้วแหละ แต่ว่าพอลองอัดดูแล้วเนี่ยมันแพ้รัวๆเลย <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะ คือมันไม่ได้ชนะแบบ
ไหนมาลอง
มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ คือลองในทีม speed อย่างนี้มันก็ไม่ถึกใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันมี combo แบบเด็ดๆของมันอยู่ก็คือ ใช้ skill Awake ของคาม่าแล้วก็ใช้ปะทุ เลือดไหลนะครับ มันจะแรงมาก
ยังไม่ได้
แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นยากอะฮะ โอ้ยากแล้วทีม เริ่มเจาะไม่เข้าแล้ว โอเคแรงมาก แต่คาย โอเครูดี้ตายแล้ว ยังเหลือเจฟอยู่
พลังแห่งความมืด จงมาจุติณ
โอเคเจฟตายไปแล้วเหลือคาม่ากับพารานอส น่าจะไหวอยู่นะ เหลือพารานอสตัวเดียวน่าจะไม่มีปัญหา ที่คาม่าไม่ตาย
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้ จงสลายไปซะ
คาม่ามันคล้ายๆซินเวสตาครับคือใส่ไฟเผาแล้วก็ปะทุเลือดไหลแต่ไฟเผาของซินเวสตาเนี่ยมันยังทำงานง่ายกว่าเลือดไหลนะ ผมว่าถ้าจะเล่น combo แบบนี้เอาเล่นซินเวสตาเถอะ นะครับ โอเคเหลือพารานอสตัวเดียวก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
ตอนแรกผมใช้ต้าเฉียวแทนพารานอสนะเอามาลดเกราะแต่ว่า ทีมันตายเร็วเกินไปอะครับแล้วมันทำให้ริปโป้เนี่ยยืนไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นพารานอสแทนนะครับจะได้แข็งๆหน่อย
ติดกับแล้วสินะ จงสูญสลายไป
ข้อดีของที่ผมกลับมาใช้พารานอสแบบเดิมก็คือใส่ critical ใส่บล็อกนะครับ
จงคุก
มันจะทำให้เราได้เปรียบพารานอสอีกฝ่ายหนึ่งพอสมควร เพราะพารานอสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดปรับของไปสู้กับทาราใช่ไหมฮะเขาจะไม่มี critical critical จะน้อยมากจากของรัก แต่ว่าเราเนี่ยมี critical อย่างเยอะเลยทำให้เราทำ damage ใส่พารานอสเขาได้เต็มที่นะครับ
ที่เกิดใหม่อีกครั้ง
โอ้ยมีหมดเลย หน้ามืดอยู่นะครับตามืดหน้ามืดตามัว ตายไหมเนี่ย skill ที่ไม่พลาดเป้านะครับถ้าเกิดติดตาบอดอยู่ก็พลาดได้นะ มันจะไม่ใช่แบบว่าติดตาบอดก็ทะลุได้นะครับ โอเค เกมแรกยังไปได้อยู่
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
จริงๆก็คือหวังจะสู้กับทีมถึกนะครับเพราะว่าใน Guild Wars เขาเล่นกันเป็นทีมถึกนะตอนนี้
พรสวรรค์
แล้วก็มีทีม speed ดิโป้นิดหน่อย นะครับ
แม้ว่าทางที่ฉันก้าวเดิน
พรสวรรค์ของเรามันต่างกัน
จะขัด
อันนี้เป็นทีมรินนะครับค่อนข้างเสียเปรียบนะ ฮะอีกฝ่ายใช้ตัวโดนแบน3ตัวเลยรินเคมิสบัตเทอรี่นะครับเป็นทีมกีวอลนะ อารมณ์ประมาณนี้เลย
เด็กๆออกล่าได้
ดูซิเราจะไหวไหม
โจมตี
โอ้สวยออก skill นี้ชอบ
พลังแห่งความมืดมิด
เร็วเข้าสิ
ตัวอะไรจะโดนเนี่ย
อยู่นะ
ยืนหน้าสี่ด้วย
เลือดส ของเธอนะ
ลิปโป้ไปก่อนเลยแหม ผูกตัวด้วยนะ
พลังแห่งความมืด
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าไม่โดนพารานอสพารานอสน่าจะมีประโยชน์กว่า พูดแบบนี้ก็แปลกๆนะเรามาเล่นทีมลิปโป้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเล่นทีมพารานอสแน่นะครับ
ฝืนมันไม่ได้
โอเคโซ่คายเด้งแรงมากนะครับยืนหลัง
อลังเวอร์ มาเล่นกับเจ๊ไหมจ๊ะ ฉันจะลงโทษ
skill นี้โค้น่าจะไปหวานแล้วล่ะ
ไม่ได้ใช้นี่เลย
ไม่เป็นไรใครยังเลือดเต็มอยู่เลยสบาย ซินเวสต้าเกาะยังไม่หมดอีกเหรอเป็นไปได้ไงเนี่ยเกาะ turn ยังอยู่เลยนะ2 turn แย่แล้วไม่มีตัวต้าน cooldown ตัวต้าน cooldown โดนบีบไข่ไปแล้ว ทันอยู่ cooldown ทันพอดี โอเครินโดนสะท้อนตายไปแล้ว ตัวเดียวละ โอ้แย่แล้วทะลุไม่เข้า เกตเวฟพานอสอย่าเพิ่งเต็มนะ ติดไฟด้วย สวยแล้วโอเค
กลายเป็น
ฟาดเข้า berserk ไป
หน้าพลังแห่ง
สวยมาก ยังเหลือเร่ง turn อีก2ตัวนะครับน่าจะไม่มีปัญหา แต่จะเก็บเกรดยากหน่อยแหละเหลือหนึ่งเหลืออีฝ่ายเหลือตัวเดียวอย่างเงี้ยเกรดเวกเต็มเร็วๆ
สัมผัส
เต็มรัวๆเราลดรัวๆ
เกิดใหม่อีกครั้ง
เหลืออีก4 turn เมลพีเราเหลือ3 turn เหลือ2โอ้ยประดับโต้เร่ง turn ประดับเร่ง turn ด้วยเหรอ โอ้เอ้ยเหลือ1 turn ไร้กาดแล้วเนี่ย แย่ละ อย่าบอกนะว่าพารานอสจะโดนไฟเผาจนตายเนี่ย
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
แต่ก็ไม่เป็นไรฮะต้องปล่อยเมลคีตายไปก่อนนะครับแล้วพารานอสเราจะเก็บเกรดได้เร็วขึ้นนะ เกรดเต็มละ
แล้วสินะ จงสูญสลายไปซะ
ไม่เป็นไร เต็มเร็วอย่างกว่าที่คิด ลาก่อนเมลคี ตอนนี้ก็ต้องรอเป็นแมลงสาบสู้กันแล้วกันนะ
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้จงสลายไปซะ
โอเคหมดเรียบร้อย นะครับ สมแล้วที่เป็นพารานอสนะครับใส่มาแบกชัดๆนะครับ
สร้างดาบใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
ยังไงก็เป็นตัวที่ขี้โกงอยู่ดีนะคือ skill มันก็ไม่ได้โกงอะไรอะแต่แบบ มันเก่งเพราะ passive แบบมันอึดมากนะ
จะสามารถช่วยโลกได้
คือพอมันอึดมากเนี่ยตัวอื่นตายหมดแล้วมันก็นั่นแหละ น่าจะทีมถึกเวทเหรออ๋อถึกเวทใช่ไหมฮะ ทีมเวทแต่ใช้ดูดี้เป็นตัวตอบโต้นะครับ
ดาบแห่งโทษทัน
โอ้สวยสวย
ต่อหน้าพลังแห่งความมืด
ตัวอะไรโดนฟาดไปน่ะบาทูรี่
ได้เวลาเอาคืนแล้ว
ดูดี้เปิดตอบโต้ละ สวยครับคลายออกรัวๆเลยชอบ ตีดูดี้เข้า700เอ้ย800เฮ้ยเกมนี้คลายเล่นคนเดียว ตาบอดนี่ว่าโอ้ยมิสรัวๆไม่เป็นไรได้อยู่
เร็วเข้าสิ
นะใครจะโดนรอบนี้กาชาปองฮะ โอ้ไป โอ้เถอะ
เลือดสดๆของเธอนะ ยังไม่ได้
หายถูกด้วยเว้ย <laughs> โอเค
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
พารานอสนะครับคีรัวๆครับ อีกฝ่ายไม่มี เฮลมิสเนาะโอเคไม่มีเฮลมิส จะได้ยิงเดสตาเข้าแรงๆ ที่ฝั่ง stack นี่จริงๆก็เสียเปรียบซินเวสตาพอสมควรนะครับซินเวสตากับบาโทรี่เนี่ยมี passive ไม่โดนฝั่ง stack นะครับ ต้านตาอะไรนะตาประทับนะครับ อีกฝ่ายยังไม่ตายเลยนี่ว่า
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้จงสลายไปซะ
ทีมนี้แข็งจัง ทีม speed นะเนี่ย speed รู้ดี ตอบไม่เข้าเลยเลือดเต็มหมดเลย
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า ด้วยโทสะของมังกร
หน้าลิโป้นานๆทีจะได้ออกแรงมากฮะ ลดเกรดด้วยนะครับ skill นี้ ดูดีใกล้ตายแล้ว
ติดกับแล้วสินะจงสูญสลายไปซะ
สัมผัสความ
อีกฝ่ายน่าจะเล่น passive ถึกนะครับ
เกิดใหม่อีก
พารานอสเนี่ย ถ้าอยู่ทีมถึกอ่ะมันตีเบามากเลยนะ ผมเคยลองเอาไปจัดทีมพารานอสทีมถึกอยู่ครับ เพราะว่าพารานอสเป็นธาตุมืดอะไรเงี้ย เอาไปยืนกับ คานเฮลอนอะไรเงี้ยมันอึดมากเลยนะ แต่มัน skill มันจะเบามากเลย ซินเวสตาตายก่อนชาวบ้านเฉย
จงมาจุติณที่นี้
นะครับ โอเค เมลพี เฮ้ย ไม่ตายด้วย ลูดี้
เอาล่ะ
สวยครับ คายออกเรื่อยๆครับ ชอบ
ได้ยังไง
โอเค ลูดี้ตายแล้ว
เด็กๆออกล่าได้
หลีกไปหน่อย อย่าคิดจะกลับไปแบบสมบูรณ์เลย
งาม
บาทูรี่ตาย อ๋ออีกฝ่ายติดใบหมดเลย สบายแล้ว
ข้าจะไม่ไว้ชีวิตแม้แต่คนเดียว
แสดงว่าทีมก็พอโอเคอยู่นะ
สัมผัสความมืด
ทีมลิปโป้
ที่เกิดใหม่อีกครั้ง
ก็พอหืออือกับทีมลินได้อยู่นะเนี่ย เอาแต่อีกฝ่ายมันเป็นลูดี้เนาะไม่ใช่คายนะครับ
ติดกับแล้วสินะ จงสูญสลายไปซะ
ประชาชน
แต่ก็ยังพอไหวนะพอเอามาใช้ได้อยู่
ฉันจะจบมันด้วยสิ่งนี้ จงสลายไปซะ
โอเค
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา ของฉัน
ใครที่คิดขวางข้า ข้าจะฆ่ามันให้หมด
พรสวรรค์ของเรามันต่างกัน
ใครที่คิดขวางข้า
พรสวรรค์ของเรามันต่าง
ข้าจะฆ่ามันให้หมด
นี่เป็นโอ้ยทีมเจฟฮะ เป็นทีมถึกเจฟคาม่านะครับ ทีมนี้น่าจะได้เจอในกิวอลนะ แต่ว่าเปลี่ยนเคียวมิสเป็นตัวอื่นแทน
ไหนมาลองยิงสักนัดสิ อลังเวอร์ มาเล่นกับเจ๊ไหมจ๊ะ
ได้เวลาเอาคืนแล้ว กลายเป็นผงต่อหน้าพลังแห่งความมืดมิด ฉันจะมาดู
เฮ้ยลูดี้เกตเต็มเร็วมากนะครับ แต่เรามีตั้งสตันอยู่แล้วนะครับ ไม่กลัวนะ โอ้ยตาบอดหมดทีม อันนี้ก็เจ็บอยู่นะ
จะให้ดูอะไรเจ๋งๆนะ
โดนตาบอดเนี่ยจะไม่โต้นะครับ ตัวที่เป็นตัวตอบโต้นะครับ ถ้าโดนตาบอด มิสรัวๆแย่แล้ว ไม่มีตัวล้างสถานะด้วยสิ
หลบไม่พ้นหรอกนะ
โดนไหมเนี่ย โอเค
นิพาวลาโลกแล้ว ยังไม่ได้ใช้หนี้เลย
โดนสะท้อนตายเองนะ
เรื่องนี้น่ะฉันไม่ปล่อย
เมลคียังไม่เข้าร่าง Berserk เลยตอนนี้หวังเมลคีร่างเข้าร่าง Berserk ให้เร็วที่สุดเลยเนี่ย เพราะตัวอื่นนี่หน้ามืดตามัวหมดเลย
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
โอเคเคลมิสตายไปหนึ่งแล้ว ใครยังมีโซ่อยู่น่าจะยังอยู่ได้อีกหน่อยนึง อ้าวเมลคีมาแล้ว
จงถูกแผดเผา ด้วยความโกรธ
แรงมากฮะ ระเบิดหมดทีมนู้นนั่นแหละ
งั้นเหรอ
สุดจริงสุดจริง
ใครที่คิดขวางข้า
หลังหนึ่ง
ข้าจะฆ่ามันให้หมด
พรสวรรค์ของเรา
นี่ขนาดตาบอดนะเนี่ย
พรสวรรค์ของเรามันต่างกัน
โอ้ ฝนตกครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อสุดยอด
ไหนมาลองยิงสักนัดสิ กำลังเวอร์
ตก30 วิหมดแล้ว What the fuck
จะให้ดูอะไรเจ๋งๆนะ ฮึบช่า
โอเคโครัวๆฮะเกมนี้โคเกม เจอเป็นทีมอะไรอะทีม speed เหรอ
ชอบดอกไม้ไฟกันไหม
speed ซินเวสตาใช่ไหม speed ซินเวสตาทีมนี้ก็น่าจะเจอนะครับแต่ว่าเปลี่ยนลินออกเป็นอาจจะเป็นเมลคีแทนนะครับผมน่าจะไปเจอในคิววอลแน่นอนเลย
มีแต่ข้าเท่านั้น
กด Getaway เข้าไป ทีมนี้เสียอย่างหนึ่งอ่ะผมว่ามันเสียอย่างหนึ่งแน่นอนเลยมัน costume ไม่ครบฮะ <laughs> ลิโป้กับโคมัน costume มันไม่ได้อ่ะผมต้องเปลี่ยนอ่ะแต่มัน โคเนี่ยมันไม่เปิดขายแล้วแล้วก็ ลิโป้เนี่ยผมอยากได้ costume อื่นนะเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อก่อน
มาเล่นกับเจ๊ไหมจ๊ะ
คือผมไม่ได้ซื้อชุด costume Dark Knight นะตอนนั้นมัน ผมเอา ruby ไปทำอย่างอื่นแล้วผมก็เลยตัดสินใจเทแล้วกันไม่ซื้อแล้ว นะครับ ก็ไม่เป็นไร ยังไหวอยู่
จะเป็นสุสาน ข้าจะไม่ไว้ชี
มาเล่นกับเจ๊ไหมจ๊ะ มาเล่นกับเจไหมจ๊ะ
พลังแห่งความมืด จงมาจุติณที่นี้
ซินเวสตา เนี่ยจริงๆเล่นเป็นแบบ เล่นอะไรดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆผมอยากเล่นแบบซินเวสตา2จุดอ่อนนะครับแบบเน้นเล่นคนเดียวเลยให้ไฟเผาปะทุไฟเผาปะทุไปเลยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเขาก็ไม่กันไฟเผากันแล้วเนาะผมว่าน่าจะเอามาลักไก่เล่นได้นะ แบบซินเวสตายืนหลังหนึ่งแล้วก็ ใส่จุดอ่อนไปเลยใส่ไฟเผาอะไรไปเลยอ่ะหนักๆไปเลยอ่ะเพิ่มสถานะไฟเผาไปเลยนะครับ อีก4ตัวก็ใช้ตัว meta นี่แหละเอามายืนอยู่ด้วยเฉยๆผมว่าน่าจะ
จงเผยท่า
work นะ มันอาจจะแพ้ทาราหน่อยก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้นนะครับทารา คนก็เริ่มถอดออกหมดแล้วแหละ
จะให้ดูอะไรเจ๋งๆนะ
อันนี้วันนี้ลงมาก็ยังไม่เจอเลยทารานะครับ
ไงแจ่มว้าวเลยมะ มาเล่นกับเจไหมจ๊ะ
ตอนนี้สถานะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรความเสียหายที่ทะลุวอยชิวอะที่วอยชิวกันไม่ได้ก็จะมี เมื่อก่อนเลยนะเริ่มจากพิษก่อนนะครับอันนี้ทะลุวอยชิว ก็จะมีพวกบาโทรี่นะครับที่เป็นตัวที่ใช้ได้อยู่นะแล้วก็เป็นไฟเผาก็จะมีซินเวสตามีอาริม นะครับที่ใช้ได้นะ แล้วก็ล่าสุดก็เป็นเลือดไหลก็คือคาม่านั่นเองนะครับกับลูดี้2ตัว
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
อันนี้คือทีมไม่ใช่ทีมที่แบบตัวที่สามารถ ฆ่าอีกฝ่ายได้โดยที่
สวรรค์ของเรามันต่างกัน
ไม่ต้องลดวอยชิลเลยไม่ต้องเคลียร์เกาะเลยนะครับก็สามารถยัดสถานะเพื่อฆ่าอีกฝ่ายไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอหยุดแค่5เกมก่อนเพราะว่าที่บ้านฝนตกหนักนะครับ ก็เป็นทีมลิปโป้นะทีมไฟเผื่อใครจะสนใจเอาไปลองจัดดูได้นะครับผมว่าใช้ได้เลยมันก็สู้ทีมลินได้นะครับอย่างที่เห็นกันก็พอไหวอยู่นะครับ ส่วนถ้าใครมีเจมส์ต้านสถานะไม่แน่นเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยน เมลคีออกนะครับใส่เป็นเอมิเลียมาแทนก็ได้นะครับเอามากันสถานะนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ